ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ กันเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้นะครับมาทำการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวเกมนะครับได้มีการเพิ่มอะไรบางอย่างเข้ามานะคนก็คือเป็นแพ็คของ Epic หรือว่าแพ็คตำนานนั่นเองนะครับ ก็มีใครกันบ้างหรือว่ามีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับมาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน ก็คือตอนนี้ทุกคนหรือว่าตั้งแต่เก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับตัวเกมนะครับทุกคนได้มีการใส่เพิ่มแพ็คตำนานเข้ามาถึงสองแพ็คเลยด้วยกันนะครับก็คือนี่เลยทุกคนเป็นแพ็คของ National Team Guardian ครับทุกคนก็มีมาทั้งหมดสามคนตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโอลิเวอร์คาร์นะทุกคนเนสตานะครับแล้วก็โรเบโตคาร์ลอสนะครับรวมไปถึงไฮไลท์เพิ่มเติมอีกแปดคนเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คนี้คุณก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับเป็นสาม Epic และก็แปดไฮไลท์นั่นเองนะครับสำหรับแพ็คของตำนานที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาวันนี้นะครับสำหรับแพ็คของ Epic National Team Guardian นั่นเองนะครับก็เล็งใครไว้บ้างโดยอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นเลยกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งแพ็คนะครับเป็นแพ็คของ Epic Japan ครับคนก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับก็มีสามตำนานเช่นกันนะครับนำทัพโดยนากามูระนะทุกคน คาวากุชินะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยนากาตะนะครับรวมไปถึงไฮไลท์อีกแปดคนเช่นกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถูกเพิ่มมาแค่สองแพ็คเท่านั้นนะครับสำหรับแพ็คตำนานที่ถูกใส่เข้ามาเพิ่มเติมนะทุกคนก็ส่วนพวกที่เหลือนะครับยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนั่นเองนะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ใครที่สงสัยว่าแพ็ค Epic จะถูกเพิ่มเข้ามาวันไหนนะครับก็ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับรวมไปถึงการแจกตำนานฟรีในส่วนของ eFootball Point นะครับก็อย่าลืมเข้าไปเช็คกันด้วยกันนะครับว่าเรามี Point กันเยอะมากมายแค่ไหนนะครับก็ใครที่ไม่มีนะครับก็อย่าลืมไปรับฟรีกันด้วยกันนะครับแล้วก็มาแลกตำนานฟรีกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากแลกตำนานหรือว่า Legendary ของ eFootball Point นะครับก็ไปรับฟรีมา ห้าพัน eFootball Point นะครับแล้วก็เข้ามาแลกฟรีกันได้เลยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะคนในการอัปเดตให้สั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ